เออได้ดูซีรีส์เพราะว่าที่เขามีประกวดคนหน้าเหมือนน่ะจริงอ่ะเออมีบางคนเหมือนพระเอกมากอ่ะ
เขาหน้าดูไปขำไปหลับไป
ไม่ได้ดูอ่ะ เฮ้ยเราไปห้องน้ำกันนะ
อืมอืมอืม เฮ้ยกระโปรงเลอะอะไรอ่ะเลือด เลือดเฮ้ย
เต็มกระโปรงเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ มันเลือดอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยมันเลือดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าว มีอะไรกันเหรอจ๊ะ
เลือดค่ะครูเลือดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ไปจ้ะไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวครูจะพาไปเอง
เฮ้ย
นั่นเจ็บเขาเป็นอะไรอ่ะ
ประจำเดือนนี้ล่ะ
ประจำเดือน
ใช่นี่แหละเราถึงบอกให้พวกเธอเตรียมตัวกันไว้ได้แล้ว
โอ้ยแล้วทำไมเป็นมากขนาดนั้นน่ะ
ไม่แน่หรอก บางคนอ่ะก็เป็นเยอะบางคนก็เป็นน้อย บางคนอ่ะก็มีประจำเดือนเร็วบางคนก็มีประจำเดือนช้า สิว สิวขึ้นโอ๊ย โอ๊ย
โอ้
สิวขึ้นโอ๊ย
ย โวยวายอะไรยายอุ่นเสียงดังเชียว
สิวขึ้นค่ะแม่เนี่ย
โอ้ยสิวนี่มันก็เรื่องธรรมชาติของวัยรุ่นลูกคิดมากนอนได้แล้วไปนอนดึกกับสิเราสิวถึงได้ขึ้นเนี่ยไปนอน
ค่ะแต่ว่า
โอ้ยไม่เอาแล้ว น่าไปนอนแล้ว
แต่ว่าสิว เออ กลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือนได้แก่ ปวดท้องหงุดหงิดวิตกกังวลมีสิว มีสิวเหรอ ทำไมประจำเดือนยังไม่มาอีกนะ
ตกลงเสาร์อาทิตย์นี้มีใครติดอะไรบ้างหรือเปล่า พ่อจะได้พาไปเที่ยวทะเลตามที่ได้ตกลงกันไว้ไงลูก
เอกว่างครับ
น้ำก็ว่างครับหืมรีบเป็นใหญ่เชียวนะอย่าให้แม่รู้นะว่ามีการบ้านต้องส่งแล้วไม่ได้ทำอ่ะ
อืม อืม
โหไม่มีหรอกครับแม่
อ้าวแล้วลูกอุ่นล่ะ
เออ น้ำอุ่นขอดูใกล้ๆก่อนอีกทีได้ไหมคะพ่อ
จะต้องดูอะไรอีกล่ะอุ่น
เออก็เผื่อจะมีธุระอะไรอีกไง
มันจะมีธุระอะไรนักหนาเนี่ย
ถ้าพี่อุ่นไม่ว่างก็อยู่บ้านไปคนเดียวก็แล้วกัน
โอ้ยไอเอก ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ถึงวันศุกร์ก่อนก็ได้นะ เพราะที่พักของเพื่อนพ่อเนี่ยไม่ต้องจองล่วงหน้าพอพร้อมปุ๊บเราก็ไปกันได้เลยนะลูก
กินกินกินได้แล้ว
เยอะเยอะ
แอบมานั่งกินข้าวอยู่นี่เอง
โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ซื้อมาฝากใครจะเนี่ย
แม่ซื้อมาฝากใครหรอกซื้อมากินเองนี่แหละกินเบากินเบา อร่อยอ่ะ
โอ้โห ไปหิวอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่หิวมากเลย
กินเยอะขนาดเนี้ยระวังจะอ้วนนะ
อ้วนกันทางสิไม่ต่อแล้วหิวมาก
โอ้ใจเย็นใจเย็น ระวังติดคอนะ
เฮ้ยทำไมถึงยังไม่เป็นประจำเดือนอีกเนี่ย นี่ก็ตั้งหลายวันแล้วนะ แถมเราก็อายุสิบสองแล้วด้วย ผิดปกติอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นแบบนี้นะ น้ำโอ้ย ถอยอิงพาเล่นอะไรกันเนี่ยตกใจหมดเลย
โอ้ขอโทษนะ
ไม่ต้องเลยทีหลังอ่ะไม่ต้องมาเล่นอย่างนี้อีกเลยนะ
อ๋อก็ขอโทษแล้วไงแย่นิดแย่หน่อยเองไม่เป็นไรนะ อืมงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันไป
พวกเธอไปกันเถอะเราขี้เกียจไปอ่ะ
โอ้น้ำอุ่น
นี่เราหูฝาดปะเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยนะขี้เกียจอ่านหนังสือ
ไปกันเถอะหาน้ำอุ่นไปนะ
โอ้ยก็เราบอกว่าไม่อยากไปไง
โอ้ไปเถอะนะจะได้ไปช่วยสอนหนังสือให้เราไงไป
พวกเธอไปกันเองเถอะน่าเดี๋ยวไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะค่อยกลับมาถามเราทีหลัง
ไปด้วยกันตอนนี้อะไรนะไปเลยน้ำอุ่นจ๋าไปเลย
โอ๊ยก็เราบอกว่าไม่อยากไปไง เออ เออ เรา เราขอโทษนะพอดีเราขี้เกียจไปอ่านหนังสือจริงๆอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวอ้าว
โอ้โหนี่
พักกินผลไม้กันก่อนมาแล้ว
ขอบคุณครับแม่
โอ้
ครับ
ไป
น่ากินน่ากิน
พ่อกินผลไม้ก่อนสิ
ไม่เป็นไรให้ลูกกินก่อนแล้วพ่อกินทีหลังนะ
ตามใจ
เออน้ำอุ่น ตกลงเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะไปเที่ยวกันน่ะ น้ำอุ่นว่างหรือเปล่าลูก
เออ ว่างค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอาทิตย์นี้ครอบครัวเราก็ได้ไปเที่ยวทะเลกันแล้วครับ
โอ้โห เยี่ยม
งั้นน้าขอไปจัดกระเป๋ากันนะครับ
ได้เลย
เอ็ดไปด้วยครับ
ค่อยๆลูกค่อยๆโอ้ย
เตรียมตัวมาตั้งหลายวันก็ไม่เห็นจะมา งั้นก็ไม่ต้องเตรียมตัวมันหรอก